สวัสดีครับช่อง Yok Yok Channel นะครับผมวันนี้วันที่ 25 กรกฎานะครับ เป็นวันเกิดของหยกฮั้วนะครับครบรอบ 11 ปีนะครับ วันนี้ก่อนจะเช็คอินที่โรงแรมเดอะแซนกะตะบายธานีเราก็มารับประทานอาหารที่ร้านหลวงแทนนะครับผม ร้านหลวงแทนนี่คือรสชาติจะจัดจ้านมากเลยนะครับผม ฮะบรรยากาศก็ร่มรื่นนะครับผมฮะมาทีไรก็ต้องแวะมานะครับผมร้านหลวงแทนนะครับ แกเปลี่ยนป้ายใหม่ฮะตอนแรกเป็นป้ายสีเหลืองอันนี้ก็แกก็ทาสีดำนะครับผม ฮะหลวงแทนนะครับผมอย่าลืมมากันนะครับผมที่นี่ร้านหลวงแทนนะครับ เมนูนี่มีรายการอาหารพิเศษเข้ามาดูตรงนี้เลยนะครับฮะเดินเข้ามาปุ๊บนั่งที่โต๊ะจองโต๊ะเรียบร้อยก็เข้ามาดู รายการอาหารพิเศษก็ตามนี่เลยตามที่
ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ร้านหลวงแทนนะคะ อยู่ ถัดจากเดอะแซนไปแค่ไม่กี่กิโลนะทุกคนก็สามารถมากินกันได้นะคะอาหารอร่อยมาก
มีกี่เล่ม
วันนี้พักที่ไหนอะ
วันนี้พักที่เดอะแซนเขาหลักบายกะตะธานีนะคะ
อะไรนี่ใช่ไหม
จังหวัด
ของทอดนี่
ขอไปกินอาหาร
อาหารมาแล้วครับ อาหารก็มีกุ้งนึ่งเค็มนะครับ นี่ปูม้านึ่งนะครับ กุ้งผัดสะตอนะฮะ อันนี้แกงปลาดุกกะทิใบชะพูนะครับผมแล้วก็แกงส้มไข่ปลาริวกิวนะครับ ตามด้วยปลาหมึกผัดน้ำดำนะครับ และแกมีแกงน้ำเคยแถมให้ด้วยนะครับ กินหรอยนี้ดูรายการนี่จ่ายตังค์เท่านี้นะครับ เพื่อนๆมากินกันจ้า